ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของการประดิษฐ์คิดค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุด โลกที่การออกแบบ เทคโนโลยีและพลังงานมาบรรจบกันได้อย่างน่าทึ่ง รังสรรค์เป็นผลงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และขับเคลื่อนการพัฒนาด้านเทคโนโลยีให้กับมวลมนุษยชาติอย่างไม่หยุดยั้ง ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของวิศวกรรมเครื่องกล ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกลระดับปริญญาตรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยมุ่งเน้น ห้า กลุ่มวิชาหลัก ได้แก่ กลุ่มวิชาวิศวกรรมยานยนต์ กลุ่มวิชาวิศวกรรมพลังงาน กลุ่มวิชาวิศวกรรมปรับอากาศ กลุ่มวิชาวิศวกรรมออกแบบและการผลิต และกลุ่มวิชาวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัย
สำหรับภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับเป็นภาควิชาที่มีความหลากหลายนะครับทั้งในด้านของคณาจารย์ นิสิตแล้วก็หลักสูตรนะครับสำหรับคณาจารย์นะครับเรามีคณาจารย์ที่มีคุณวุฒิสูงนะครับแล้วก็มีผลงานทางวิชาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตำราทางวิชาการนะครับรวมถึงผลงานวิจัยนะครับที่เป็นที่ยอมรับในระดับชาตินะครับแล้วก็ระดับนานาชาติมากมายสำหรับหลักสูตรนะครับ แล้วก็นิสิตนะครับเรามีความหลากหลายนะครับหลักสูตรเราก็มีทั้งนิสิตภาคปกตินะครับนิสิตภาคพิเศษแล้วก็หลักสูตรนานาชาตินะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังเปิดสอนในสาขาวิชานะครับหรือวิชาบางวิชานะครับซึ่งมีน้อยสถาบันนะครับที่จะเปิดสอนเช่นวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัยนะครับหรือวิชาห้องสะอาดนะครับสำหรับนิสิตที่สนใจนะครับแล้วก็อยากจะเลือกเข้าศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับผมก็ขอแนะนำว่านิสิตควรจะมีความตั้งใจเป็นนิสิตที่มีความใฝ่รู้นะครับแล้วก็อดทนนะครับ มีความตั้งใจที่ศึกษาหรือว่าสนใจนะครับในสิ่งต่างๆรอบตัวที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับหรือเป็นระบบปรับอากาศรวมถึงพลังงานนะครับ
กลุ่มวิชาวิศวกรรมยานยนต์ ศึกษาถึงหลักการทำงานของระบบต่างๆในเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือน ระบบบังคับเลี้ยว ระบบเบรก โครงสร้างรถยนต์ เทคโนโลยีต่างๆทางด้านยานยนต์ รวมถึงการตรวจวินิจฉัยและซ่อมบำรุงเครื่องยนต์และยานยนต์ กลุ่มวิชาวิศวกรรมพลังงาน ศึกษาในด้านการอนุรักษ์พลังงานในระบบความร้อนและไฟฟ้า การจัดการพลังงานในอาคารและอุตสาหกรรมการวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์พลังงานและสิ่งแวดล้อมด้านการใช้พลังงาน พลังงานทดแทน ข้อมูลการแผ่รังสีอาทิตย์ การดูดกลืนโดยตัวเก็บรังสี ทฤษฎีและสมรรถนะของตัวเก็บรังสีแบบแผ่นราบ การสะสมพลังงาน การแปลงผันเป็นพลังงานกล กลุ่มวิชาวิศวกรรมปรับอากาศ ศึกษาเกี่ยวกับห้องเย็น การถนอมอาหารโดยการทำให้เย็น การทำความเย็นอุณหภูมิต่ำ ศึกษาการใช้เครื่องมือ ฝึกการติดตั้ง ฝึกการบำรุงรักษาอุปกรณ์ในระบบทำความเย็น การควบคุมการไหลของของเหลว การควบคุมการไหลของอากาศ การควบคุมอุณหภูมิ อุปกรณ์ควบคุมต่างๆในระบบปรับอากาศ การออกแบบห้องสะอาด การประหยัดพลังงาน การควบคุมการไหลของอากาศ ห้องสะอาดสำหรับงานชีววิทยา
สิ่งที่ได้รับจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลก็คือหนึ่ง ในการศึกษาภาคนี้ จะได้มีการเห็น จินตนาการถึงอุปกรณ์เครื่องจักรกลที่ใหญ่มาก ซึ่งจะประทับใจในขณะที่เรียน แล้วก็ในช่วงขณะนั้นเนี่ย เครื่องกลเนี่ยเป็นวิชาซึ่ง วิศวกรยังยังขาดแคลนอยู่ ก็เลยจึงเลือกภาควิชานี้นะครับ นอกจากนั้นหลังจากเรียนแล้วเนี่ยมีการไปศึกษาดูงาน ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ทำให้ยิ่งประทับใจแล้วก็อยากจะทำงานใน ภาควิชาเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องกลทั้งหลายแหล่
ผมทำงานอยู่ที่โตโยต้านี้มาก็ สามสิบสอง ปีแล้วนะครับ คือไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ วิชาชีพที่เรานำเอามาใช้ในการประกอบ การงานทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านคณะคณะอาจารย์ทั้งหลายนะครับในมหาวิทยาลัย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ใช้วิชาพื้นฐานต่างๆที่ร่ำเรียนมานะครับ เพื่อมาใช้เป็นพื้นฐานในการทำงานประกอบอาชีพนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรเองเนี่ยในคณะวิศวะเราเองนะครับ การที่เราได้รับการอบรมสั่งสอนหรือกันหรืออยู่กันอย่างพี่น้องเนี่ยนะครับ ช่วยให้เรามีความง่ายขึ้นในการที่จะทำงานร่วมกับผู้ร่วมงานนะครับ รวมทั้ง การปกครองลูกน้องในลักษณะของการเป็นพี่เป็นน้อง อันนี้เป็นส่วนที่ช่วยเราได้อย่างเป็นอย่างยิ่งนะครับ
กลุ่มวิชาวิศวกรรมออกแบบและการผลิต ศึกษาเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์สำหรับ แคด แคม แคร์ คำสั่งการสร้างแบบจำลองสามมิติ การใช้ แคด แคม แคร์ สำหรับการออกแบบชิ้นส่วนทางเครื่องกล ประเภทของเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี กระบวนการผลิตและการวางแผนเทคโนโลยีการตัดโลหะ การเขียนโปรแกรม ซี เอ็น ซี สำหรับเครื่องกลึงและเครื่องกัด อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้ทางเครื่องกล หลักการทำงานของไดโอด แอล อี ดี และทรานซิสเตอร์ กลุ่มวิชาวิศวกรรมป้องกันอัคคีภัย ศึกษาถึงหลักการป้องกันอัคคีภัย ประเภทของอัคคีภัยและการเลือกสารดับเพลิง กฎหมายควบคุมอาคารและมาตรฐานการป้องกันอัคคีภัย การวิเคราะห์จุดประสงค์และการบังคับใช้กฎหมายควบคุมอาคาร การวิเคราะห์และการเลือกระบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงอัตโนมัติและอุปกรณ์ประกอบ การออกแบบระบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงอัตโนมัติ หลักการของระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้ และอุปกรณ์ตรวจจับไฟและควันไฟแบบต่างๆ ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล มีห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการเรียนการสอนและงานวิจัย ได้แก่ ปฏิบัติการด้านกลศาสตร์ประยุกต์ ปฏิบัติการด้านเทอร์โมของไหล ปฏิบัติการด้านพลศาสตร์และการควบคุม และปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีการผลิต และพรั่งพร้อมด้วยคณาจารย์ที่มีผลงานการวิจัยที่โดดเด่น อาทิ การศึกษาการพัฒนาเตาเผาชีวมวลประสิทธิภาพสำหรับอุตสาหกรรมชนบท โดยรองศาสตราจารย์เกียรติไกรอายุวัฒน์ การออกแบบและการสร้างรถตัดอ้อยต้นแบบ โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธัญญะเกียรติวัฒน์ และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกอบสุรวัฒนาวัน การใช้ก๊าซธรรมชาติกับการขนส่ง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิพลบุญจันตะ
โครงการ ทดสอบการใช้แก๊สธรรมชาติกับรถยนต์ของคณะวิศวะนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะฮะแล้ววันนี้นี่เรามีการ วิจัยวิเคราะห์การใช้แก๊สธรรมชาติกับรถใหญ่ นะฮะที่จะใช้แก๊สธรรมชาติมาทดแทนน้ำมันดีเซล ซึ่งจะมีผลทำให้ ลดการใช้น้ำมันดีเซล เป้าหมายใหม่ก็คือว่าเราจะแทนน้ำมันดีเซล ด้วยเหตุผลของราคาน้ำมันแพงนะครับแล้วก็ราคาแก๊สธรรมชาติถูกกว่าน้ำมันดีเซลต้องหลายเท่า จึงเป็นที่มาของการศึกษาการใช้แก๊สธรรมชาติกับรถยนต์
นอกจากความแข็งแกร่งทางด้านวิชาการแล้ว ภาควิชายังสนับสนุนให้นิสิตทำกิจกรรมนอกหลักสูตร เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ในด้านต่างๆ อาทิ การเยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อให้นิสิตได้เห็นถึงการทำงานจริงก่อนที่จะจบการศึกษา โครงการแข่งขันรถ ที เอส เอ อี Auto Challenge และโครงการแข่งขันรถ Honda ประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งได้คว้ารางวัลต่างๆมามากมาย นอกจากนั้นภาควิชายังได้ทำกิจกรรมในโครงการแลกเปลี่ยนนิสิตฝึกงาน และโครงการความร่วมมือทางด้านวิชาการในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่ง เช่น University of Wollongong ประเทศออสเตรเลีย เอฟ เอช Offenburg University ประเทศเยอรมนี University of Mie ประเทศญี่ปุ่น และ University of Miami ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นต้น
สาเหตุที่เข้ารับการศึกษาต่อในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลก็เพราะว่า สาขาวิศวกรรมเครื่องกลเป็นศาสตร์ที่ได้รับความสนใจกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะปัจจุบันมีนิสิตชายเข้าศึกษาต่อเป็นจำนวนมาก ซึ่งในงานบางงานอาจต้องใช้ความละเอียด รอบคอบ และความประณีต จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากวิศวกรหญิง ที่สำคัญสาขาวิศวกรรมเครื่องกล เมื่อจบออกไปแล้วก็มีงานรองรับเป็นจำนวนมาก
ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ มีความหลากหลายในการทำงาน มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน อาทิเช่น รถยนต์ เครื่องปรับอากาศ ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีการเรียนการสอนทางด้านทฤษฎีที่เข้มแข็ง มีการปฏิบัติจริงที่จริงจัง อาทิเช่น ถ้าเรามีความชอบทางด้านรถยนต์เนี่ย ภาควิชาก็มีอู่ซ่อมรถ ให้เราได้ลองซ่อมเอง ดูแลเอง โดยจะมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราอยู่ตลอด ด้วยเหตุนี้ผมจึงเลือกเรียนที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโลก สร้างสรรค์งานวิจัยและเทคโนโลยีที่โดดเด่น ไปพร้อมๆกับการพัฒนาตน จากกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เข้มข้นและหลากหลาย ร่วมก้าวไปพร้อมกัน กับภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์